Are you looking?
You have defeated an enemy.
Is under attack.
You have defeated an enemy. Ultimate. An enemy has been defeated. Double.
Are you looking?
You have defeated an enemy.
You are on the red team.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะครับ วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นผมจะเป็นตำแหน่ง mid lane นะครับผมจะเป็น Veera นะครับผมนะก็สำหรับ Veera นะครับผมก็ถูก buff มาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม buff ทั้ง cooldown skill นะครับผม หลักๆก็เกี่ยวกับ cooldown skill นะครับผมก็คือว่าในการใช้
Eternity just a series of recurring moments.
skill stun หรือว่า skill หนึ่งไวขึ้นนะครับผมนะ ก็สำหรับ Veera นะผมก็เป็นตำแหน่ง mage ที่แบบ เป็น mage ที่เอาไว้ดัก burst นะครับผมเอาไว้ดักฆ่าดัก kill นะครับผม ไม่ถนัดวง fight แบบเต็มๆนะครับผม อารมณ์ก็จะเหมือนแบบแรดนะครับผมแต่ว่า skill ของเขาคือแบบใช้งานแบบเห็นผลจริงๆนะครับผม ที่บอกว่าใช้งานแบบผมเห็นผลนะครับผมคือ skill 2กับ skill ulti นะครับผมมันจะเป็น
Everything is for you.
skill ล็อก เป้านะครับผม
It's all the love I have.
ก็คือแบบโดนแน่ๆนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เหมือนแบบว่าเป็นการแบบว่า nerf ซาต้าเพื่อให้ Veera ได้เล่นอะไรประมาณนี้นะผมเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ซาต้ามันโดน nerf หนักมากนะครับผมหนักจริงๆนะ stun skill หนึ่งโอเค เอาพี่ทักมาพอดีนะครับผม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตอบแชทของพี่ก่อนนะครับผม ก็ผมมัน Veera นะมันก็ skill ของเขาอ่ะมันก็จะเกี่ยวแบบว่า เป็น skill ดักฆ่าซะส่วนใหญ่นะครับผมมัน combo ไม่ยากนะครับผม โอเค skill ของเขาก็ไม่ใช้ไม่ยาก นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนหนักๆอ่ะเฮ้ยแต่อุ้ยสวยจัด พอเดินเฉียงมาอย่างนี้เราก็ stun นะครับผม skill ของ Veera นะผมเล่นง่ายนะผมเป็นตัวที่แบบอยู่กับ ROV มาตั้งแต่ เริ่มเกมนะผมตั้งแต่เปิดมาใหม่ๆแล้วนะผม Veera นะ ตอนนี้ก็ยังถามว่าตอนนี้ ช่วงที่ผ่านมานะครับผมก่อนที่จะถูก buff มาเนี่ยก็หายไปเหมือนกันนะครับผมหายไปเหมือนกันนะเพราะ
A voice in
ว่าคน
the essence of the
ทุก ผู้เล่นนะผมก็จะเน้นเล่นไปทางแบบ โอ้ยสวย เน้นไปทางเล่นซาต้าซะมากกว่านะครับผม ซาต้าก็เป็นตัวที่แบบ burst โหดเหมือนกันนะครับผมเข้าไปถึงวงในได้แล้วก็ออกมาได้เลยนะครับผม
Learn.
พอ Veera buff มามันก็จะแบบโกงๆหน่อยนะครับผม เฮ้ยได้ปะ สวย เอาวะเรานี่แบบมีส่วนร่วมกับ kill ไป4แล้วนะครับตอนนี้ assist ไป4แล้วครับ นะ ก็มาพูดถึง skill ของ Veera กันหน่อยนะครับผม skill ของ Veera นะครับผม skill ที่1นะครับผมจะเป็นการปล่อยค้างคาวไปข้างหน้านะครับผม skill นี้สามารถเลือกทิศทางในการปล่อยได้นะครับ โอ้โหแล้ว หรือว่าสกัดจะ flick มาต่อย
Is not ready.
ส่วน skill ที่2จะเป็น skill แบบแปะหัวใจนะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับผมเป็นการปล่อย skill stun นะครับผมหรือว่าหัวใจนะผมไปฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ฝั่งตรงข้ามจะติด stun นะครับนะ skill นี้ใช้กับ creep ได้นะครับ ส่วน ultimate skill นะผมจะเป็นการล็อกเป้าแล้วก็ปล่อยคล้ายๆสมุนค้างคาวน้อยนะผมเพื่อไป เป็น skill แบบ เป็น skill ปล่อยนะผมเป็น skill ปล่อยค้างคาวไปประมาณนี้นะกันนะครับผม จะบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายมันก็ไม่มีแค่นี้นะผมเฮ้ยโอ้โห ตายเลย สกัดคือไม่สนใจใครเลยมาเอาเรานะผมเราก็ใช้ skill หมดไปกับไวโอเลตแล้วนะ ก็อย่างที่ใช้ให้ดูนะผมก็คือว่าเราก็ใช้ skill ที่2ก่อนนะครับผมแล้วก็ skill ulti แล้วก็ skill ที่1นะครับผม ถ้าเกิดว่าใช้ stun แล้ว skill ที่1หรือ ulti นะผมมันจะ cooldown skill ที่1นะมันจะปล่อยอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ โอ้โหเหลือนิดเดียว ถ้าเกิด combo ของ skill นะผมก็จะง่ายๆนะผม skill ที่2ก่อนนี่ไง ตาย เฮ้ยเฮ้ย ได้ skill ที่2ก่อนนะผมแล้วก็ตามด้วย ulti แล้วก็ skill ที่1นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ยากนะผมเล่น Veera ไม่ยากนะ แต่ว่าโดนล้วงอะตายแน่นะครับผมถ้าไม่มี skill ที่2นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น mage แบบ เป็น mage burst skill นะครับผมมันก็เลยรุนแรงนะครับผมการที่จะล้วง Veera นี่ถ้าเกิดว่า คุณไม่มีล้างสถานะนะครับผมคุณก็จะโดน Veera burst แบบชุดเดียวหายนะครับผม ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นนาคอสนะครับผม ถ้าเป็น มีสมมติยกตัวอย่างเป็นนาคอสเป็นฟอร์เรนเป็นหยานนะครับผม หยานถ้าเกิดว่าไม่กด ulti ก็สามารถปิดหยานได้นะหยานจะเข้ามาแล้วกด ulti มาก่อนนะครับผม ส่วนฟอร์เรนนะครับผมก็คือว่า ulti เข้ามาถึงจะเอาได้นะครับผม นะถ้าเกิดว่า Veera burst ไม่แรงจริงนะ อย่างเงี้ยเราก็ได้ดิอย่างเงี้ยเราก็ได้ แล้วก็นาคอสนะครับผมแล้วก็คือว่า ถ้าเกิดจะเข้ามา burst Veera ก็คือต้องพยายามกด ultimate skill ให้ทันนะครับผม ultimate skill ของนาคอสจะล้างสถานะนะครับผม มันจะล้างสถานะมันก็เลยจะไม่โดน skill ที่2คือจะเอา Veera นี่ก็คือแบบคุณต้องหลบท่า2ของ Veera ให้ได้นะ โอ้โหตายไปดิ จะไม่รอดยังไงเอาฮายาเตะนี่ไง skill ที่1ไปแบบแรงๆแบบแรงๆเพื่อนก็ยิงด้วย แล้วเพื่อนมาตึงอย่างวะนี่เป็นไง flicker ไปหัวใจไปดิ เถื่อนจัด skill ของ Veera มันล็อกเป้านะเพื่อนๆมันก็เลยแบบมันโดนแน่ๆนะผม skill ล็อกเป้านะครับ ไปเลยเรา ได้ป้อมกลางวอสกัดมาแล้ววะ stun ก่อน stun เลือดแทบไม่ลด แต่ได้อยู่นะเราแรงอยู่นะ เฮ้ยทูเลนมาเหมือนกันปะ ก็แปลหัวใจก่อนแล้วกัน เอาว่าอยู่ดีๆคิวแล้วก็พุ่งปี๊ดขึ้นมาแล้วตอนนี้ มันก็โกงอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมว่า late game Veera จะเป็นตัวที่เล่นยากมากๆนะ จริงๆก็อาจจะเล่นได้แค่ช่วงนี้แหละนะถ้าเกิดว่า late game แล้วฝั่งนู้นมัน damage เยอะจริงๆเขาเอาเราชุดเดียวตายนะครับผม อ้าวไวเลสแหลมอีกแล้วเฮ้ย อะไรวะ ไวเลสป่าแล้วฝั่งนู้นอะ
Eternity is just a series of rehearsals.
ไวเลสป่าไม่มี flicker ก็แย่เหมือนกันนะครับผม ถึงคุณจะฟาร์ม damage เยอะขนาดไหนคุณไม่มี flicker คุณก็ลำบากเหมือนกันนะ แค่ skill dash skill เดียวมันยากนะ เฮ้ยเพื่อนโดนปิดอ่ะมาหน่อยได้ปะ
A voice in
ดีดเข้าหน่อย เฮ้ยล้างแล้วอ่ะ
world is alive.
เดี๋ยวดิ ติปืด หายไปตัวหนึ่งครับจังหวะนี้เหลือใครเหลือไวเลส ไวเลสก็หายไปอีกตัว บอกเลยอย่าสะบัดบุกกลางทีหายเป็นแถบ เอาละเขาจะไปเอาสกัดต่อครับจังหวะนี้ เราจะไปช่วยเพื่อนก่อนดีไหม เอาเห็นนะเห็นนะเห็นนะตายนะ ตายนะ เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะอันสี่มันไม่ถึงหรอมันถึงอยู่นะแต่มันไม่แรงอะ แต่ว่าเขากลับบ้านกันแล้วน่าจะได้ป้อมกลางอยู่นะ ให้แคฟเฟนี่ยิง เอาช้างยังไงช้างสัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแต่มันอยู่กลางดงเดียววะ เฮ้ย flicker ไม่ติดอะไรวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนผมขอถอยก่อนไม่ไหวละ สีมองเท่งอีก ถ้าเกิดเราสังเกตดูครับมัน Veera มันตัวมันเล่นไม่ยากนะเพื่อนๆแต่ว่า ยืนลึกมากไม่ได้นะถ้าสมมติว่าตะกี้นี่มันไม่ใช่สกัดแล้วเป็นตัวพวก
Do you call a restart
เข้าสุดอะไรเงี้ยเป็นแบบแพนด้าอะไรเงี้ย
and a wipe your destiny?
ไม่รอดนะครับจริงๆตะกี้จังหวะนี้แพนด้า ถ้าไม่มี skill ที่2นะผมเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าใจเพื่อนๆแบบเก็บ skill ที่2ไว้นะแบบ แต่ว่ามันแล้วแต่จังหวะนะช่วยเพื่อนก็ช่วยนะจะเก็บ skill ที่2งก skill ที่2ไว้ก็เพื่อนก็ตายได้เหมือนกันนะเฮ้ยได้นะโดน ultimate skill ไปโอ้โหเคยไปนี่ยิงหลายกูเฉยเลย กูจะโชว์หล่อซะหน่อยเพื่อน แต่ไม่เป็นไร ของกลางเขาหนัวอะไรกันนะ เอาละครับตอนนี้ต้องกัดไล่ไอริคืน ไม่กล้าเอาแล้วเขามันเอาช้างมาวะ เอาละเอาละ เฮ้ยผมบอกเลยฮายาเตะไม่กล้าลำเราแน่เลยเขากลัว skill ที่2เราแน่เลย โอ้ตาย เฮ้ยหนีหนี โอ้มันไปมันหนีสุดแล้ววะ
Enemy has been defeated.
นี่ตันไปที อุ้ย โหไม่ตายหรอกนะจังหวะนี้แต่ว่าไวโอเลต ไม่มี flicker ก็อุ่นใจ
Take a moment to relax.
ไปในเรากลับก่อนนะ ใครจะอยู่ก็อยู่ตอนนี้เราตัวเราไม่สามารถเด้งเลือดขึ้นมาได้นะ แต่พูดถึง Veera ร่างเนี้ย ก็สวยดีเหมือนกันนะผมก็ชอบอยู่นะ ถ้าแบบน่าจะพูดญี่ปุ่นหน่อยนะผมเนี่ยพูดญี่ปุ่นหน่อยแม่งดีมากเลย
Eternity is just a series of recurring moments.
เอา dark เอา dark เอา dark ดีกว่า object อะไรไม่เอาเลยอ่ะ กลางเข้าอ่ะ กลางเข้าอ่ะเพื่อน โห เฮ้ยมุมมันไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยหยานนั้นติดแล้วยังไง ยังไงหยานนั้นติดแล้ว โอ้โหทุกคนรอกด skill 2รัวๆเฮ้ยมาดิ โอ้โหโดนอะไรวะ ก็หลบแล้วไม่ใช่เหรอไม่ตายเลยวะ ก็หลบแล้วนะตะเกีย ไม่น่าตายนะจริง เราอะ flicker ไปแปะหัวใจแล้วมันมี skill หนีแล้วด้วยเรื่องของเลือกอะ ไม่เป็นไร แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนไป12นะผมฆ่าไป5ตายไป2นะ รอเกิดเดี๋ยวรอเกิด ก็หลบหลังเพื่อนเราแล้วแต่ว่าตายอยู่ดีว่ะ
Loading game mode.
ช่างแม่ง ผมอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่า Veera เนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่ได้เดินไม่ได้ตีมันวิ่งไวนะ อันนี้ผมไม่ได้ออกรองเท้าวิ่งไวนะผมเพิ่งรู้นะแบบว่าไม่ได้ออกรองเท้าวิ่งไวแล้วมันจะวิ่งไวด้วย
A voice in the dream says,
อันนี้คือแบบ มาเล่นแล้วก็ เพิ่งเห็นไง
the essence of the world is a lie.
งงเลย สวยอันนี้วางอติไป แต่ว่า dark ตัวนี้แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะ
A voice in the dream says,
กันไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก
the essence of the world is a lie.
โหดูตัวเขาจะเข้าสุดแล้วก็เรามองว่า แล้วก็รอแปะหัวใจไงแปะได้แต่ตัวแท้งนี่แหละเขาให้แท้งเข้ามาเช็คไง เฮ้ยแล้วเพื่อนกูนวยอีกแล้วว่าเฮ้ย ไหวปะเนี่ย โหแต่ ได้ตัวหนึ่งว่ะ ถอยก่อนไหมอะ skill หมดแล้วอะ เออได้อยู่ได้อยู่สวย ได้ปะวะ เออได้ตัวนึง โหตายอยู่ดีว่ะ ไม่ทันว่ะโอ้โห โอ้เพื่อน มาแสดงความเห็น ใน TikTok เฉยนะโอ้โหตายเลยอ่ะ เสียดายว่ะ ถ้ามี ulti อีกรอบนึงอ่ะเรียบร้อยบอกเลยไวเลต double kill เอาวะค่า7ตาย3มาช่วยเพื่อนไป13ตัว ตึงจังวะ Veera ตัวนี้นะโห คือแบบใช้ skill แล้วแบบตัวนั้นไปตายนี่คือเราได้ assist แน่ๆนะเพราะว่า skill มันโดนแน่ๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอตัวแบบ burst แบบพวกซิลพวกอะไรเงี้ย หนียากจริงนะเว้ย ซิลเพนอะไรเงี้ยชุดเดียวหายเลย burst ถ้าเรา skill ใส่เขาไม่ตายเราตาย จริงๆสกัดก็เอาเราสุดได้เหมือนกันนะ เนี่ยมันจะเอาแล้ว ใจร่มๆดีวะใจร่มๆดีวะ เนี่ย carry กูก็ไปตายไงประเด็นน่ะ เฮ้ยได้ปะ เฮ้ยมันไม่ถึงนะ ยังมาอีกแล้วสกัดมาอีกแล้วใส่หัวใจใส่แม่ง กูยืนสวน skill อยู่ข้างหลังไม่กล้าเข้าละ แม่งไว้เลยยิงโคตรแรง เอาจังหวะนี้หยานผู้กันใส่ไปแล้ว1ตัว เคลียร์กลางก่อนแล้วกันไม่ช่วยใครไม่ได้เลย
Let everything return to zero.
โดนไล่ว่ะ รอดยากว่ะเพื่อน จริงๆรอดยากจริง ถ้าไปลึกขนาดนั้นแล้วอ่ะแบบรอดยากอะ เอาแล้วว่าเกมมันเริ่มตื้อๆแล้ว เฮ้ยมึงจะพามาดักมึงจะตายคู่ปะเนี่ยไอริ ช่วงนี้คลิปก็จะทำช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆผม ตำแหน่งอื่นผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับตำแหน่งอื่นนะ
Eternity is just a series of recurring moments.
นานๆทีแบบจะได้ไปเล่น carry mage นะครับผมจริงๆแบบ มันเล่นแล้วมันแบบมันแพ้บ่อยอ่ะผมมันช่วงนี้ยังไม่ขึ้นคอนเลยนะ โดน กุนโยนเยอะนะ
Everything is for you.
ติใส่เฮ้ยโอ้โห
An ally has been defeated.
แม่งเอ้ยเกือบเป็นไฮไลท์ละไม่ตายว่ะ
Tower has been destroyed.
โอ้ยเพื่อน เรากำลังไปเพื่อนโหกด skill ติเล่นเพื่อ มาทันปะวะ โอ้โหไม่รอดละเดินผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ แม่งลามมาตรงนี้เฉย ไปได้อยู่ได้ได้ปะ เจอได้ตัวหนึ่ง สวยสวยสวยเอาไว้เลดคืนให้หน่อย โอ้หนักจัด เอาแล้วไวเลตยิงไปเมื่อกี้ หัวโยก แล้วเขาเอา dark หรือเปล่า เฮ้ยเอาอยู่เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาสวนเลยสวนเลย งี้ก็เสร็จดีครับ งี้พลิกดีครับเงี้ย เอาหยานเอาเฮ้ยไฮยาเตะหนีไฮยาเตะหนี โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนๆ จากที่เขาจะได้ dark เขาก็ไม่ได้นะ เราไม่เอา dark แทนเดี๋ยวเคลียร์บนก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปช่วยกัน ขอเคลียร์บนแป๊บขอเคลียร์บนแป๊บใจเย็นเพื่อน ไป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  ไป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  ได้ dark ขนาดนี้ไม่จบก็ไม่ยังไงนะ
Your team has destroyed a tower.
Eternity is just a series of recurring moments.
เฮ้ยไวเลสเคลียร์คลิปสูงยังไวเลสตายนะเว้ย เคลียร์คลิปสูงแบบนี้ตายแน่นะครับโอ้ยสกัดมาว่ะ นี่ปลาเช็คไว้หน่อย ปลาสตันไปแบบอื่นๆหน่อย เอาไปหัวใจเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ตายเลยนี่วางติ สวยเขาตายหนึ่งตัวแล้วหาจังหวะจับหัวใจอีกรอบนึง ไปหัวใจ ตายหรือเปล่าไม่ตายว่ะแม่งเป็นแทง เดี๋ยวรอตัวบางๆเดี๋ยวรอตัวบางๆมา เอาเรียบร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหหายดีครับคอมโบกันติไอ้ skill 2อาทิตย์ไปดิ ว่าน่าจะจบแล้วล่ะจริง นี่แปะหัวใจเคลียร์ไปดิโอ้โหมันยากว่ะเพื่อนมันยาก มีชักหน้าก็เท่านั้นแหละครับ จบเกมครับผม ในเยือนแอคอาร์สมาร์ทด็อกไปที โอ้ยเอาเรื่องจัด ก็มันพูดถึง Veera มันเล่นไม่ยากนะเพื่อนๆเล่นไม่ยากไปสามารถไปลองเล่นกันดูลองไปเล่นกันในแรงกันได้นะผมแต่ว่า ผมบอกนิดนึงนะผมบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดจะเล่นนะเพื่อนๆก็ หาจังหวะยืนดีๆนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆตายในทีมมากๆเพื่อนๆก็อาจจะโดนด่าโดนว่า เช่นเดียวกันนะครับผม อย่างเกมนี้ผมฆ่าได้อะไรได้มันก็เลยแบบ ดูง่ายไปหมดนะครับผม ก็จะมีช่วง late game ที่แบบตายเยอะบ้างนะผมเพราะว่ามันแบบมันเดินมาเดินมุมไม่ดี สวย MVP เฉย โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะผมการเล่น Veera นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้การเล่น Veera นะผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ผมไว้เจอคลิปใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ